แล้วก็เมื่อวานเนี่ยตลาดสหรัฐก็ปรับลดลงนิดหน่อยนะฮะตามด้วย นำโดยกลุ่ม tech กลุ่ม tech มันปรับลดลงก็ก็ทำเงี้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะเมื่อวานคือราคาน้ำมันฮะทำ new high ต่อเนื่อง
อืม ใช่ครับผมก็ขึ้นมา New High ในรอบปีนะครับสูงสุดเนี่ยแปดสิบสี่เหรียญกว่าๆเลยนะครับผมหลักๆก็เป็นประเด็นเดิมนะครับที่
อืม
OPEC Plus เนี่ยโครงการลดกำลังการผลิตไปถึงสิ้นปีหน้าตามมติเดิมแล้วก็ซาอุเนี่ยเขาขยายการลดกำลังการผลิตหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะครับแต่จริงๆที่สำคัญนะฮะดูภาพถัดไปเนี่ยในรายงานของที่หลังการประชุมนะครับปกติซาอุเนี่ยเขาจะห้อยท้ายไว้ว่า
อ่า
can be extended คือสามารถยืดออกไปได้แต่ได้มีเพิ่ม
อ่า อ่า
wording เข้ามาที่สำคัญนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนผมพูดตามของคุณทัศน์เมื่อวานนะครับที่มีรายการในช่วงบ่าย
เอาเหรอเมื่อวาน
ต้องต้องไปติดตามใช่
เอาเมื่อวานมีรายการช่วงบ่าย
ใช่ครับ Tisco Talk to Trend ในช่วงบ่ายครับ
อ๋อแล้วทักก็พูดเรื่องเรื่องน้ำมัน
คุณทัศน์เนี่ยพูดสี่สิบห้า นาทีเรื่องน้ำมันแบบโอ้โห
ล้วน
มองแบบขาดมากนะครับจริงๆอยากเชิญทุกท่านลองกลับไปดูนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยมันเติม
ๆอ่า
wording เข้ามาคืออาจจะยืดแล้วก็เพิ่มการลดกำลังการผลิต deepen นะครับลดมากกว่าเดิมอีกนะครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อ
sentiment อันหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมี upside risk อาจจะขึ้นไปได้อีกนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นภาพวินัยการผลิตวินัยของอุปสงค์นะครับ
อืม ซึ่ง อ่า คือคือพอพอ เขาลดการผลิตเนี่ยบางทีแบบ บริษัทเออพวกประเทศพวกนี้ครับบางทีเขาบอกว่าเขาจะลดเนี่ยบางทีลดจริงเปล่าไม่รู้
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าใช่มีมันมีตัวเลขที่เขาจะ track ดูว่าลดจริงหรือไม่ก็จะดูเนี่ยฮะกำลังการผลิตส่วนเกินว่าแบบอ่าถ้าเกิดผลิตน้อยก็แปลว่ากำลังผลิตส่วนเกินต้องเพิ่มขึ้น
จะเหลืออืม
อืมซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงๆ
ครับ
ใช่ฮะก็ก็น่าจะ พูดได้ว่าเขาเนี่ย คดเอ่อลดกำลังการผลิตเหมือนที่เหมือนที่บอกจริงๆนะฮะแล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยไอ้
ความต้องการน้ำมัน
demand กับ supply เนี่ยมันน่าจะแบบ unbalance กันมากขึ้นก็คือ
เนี่ยครับผมใช่ตัวภาพที่เป็นกราฟแท่งนี้จะเป็นกำลังการผลิตของกลุ่ม
ฮะ
OPEC นะครับผมซึ่งจะเห็นว่าลดลงเยอะนะครับผมแต่ว่าไอ้เส้นที่เป็นประไปเนี่ยจะเป็นที่
อ่า
forecast ความต้องการน้ำมันต่อวันนะครับก็ยัง
อืม
เราคาดว่าปลายปีเนี่ยจะต้องการประมาณสักหนึ่งร้อยสอง
อืม
ล้านบาร์เรลต่อวันเลยนะครับ
ฮะแล้วพอเงี้ยมันก็ดูดูจะแบบไม่ไม่สอดคล้องกันก็คือว่า supply เนี่ยลดลงแต่ demand เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะช่วย support ให้ราคาน้ำมันเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยน่าจะ trade อยู่ระดับสูงนะฮะอันนี้ก็จะนอกนอกจากดีกับราคาน้ำมันแล้วก็ดีกับเซ็ตด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งในสามของเซ็ตก็คือกลุ่มพลังงานแล้วเวลาราคาน้ำมันขึ้นก็
อืม ครับ
ทั้งงบทั้ง sentiment อะไรเงี้ยก็ทำให้กลุ่มเนี้ยมันมันโอเคฮะ
ครับถ้ามาก่อนเลยก็จะเป็นสผ PTTEP
อ่าต่อมาต้นต้นต้นน้ำก่อนเลย
แล้วถ้าแล้วพวกโรงกลั่นได้ประโยชน์เหมือนกันไหมครับ
ลงกลั่นก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าราคาน้ำมันที่ขึ้นมาเนี่ยเทียบกับตัวเอ่อราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันเป็นยังไงสส่วนใหญ่โรงกลั่นเนี่ยมันตามมาค่าการกลั่นนะซึ่งค่าการกลั่นก็แล้วแล้วแต่ว่าว่าเป็นยังไงมันอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับราคาน้ำมันดิบตรงๆ
อืม